เรื่องนี้เรื่องนี้ยุติธรรมเน่เน่เน่เรื่องใหญ่มากท่านผู้ชมฟังเรื่องนี้เลยอืม
นี่นี่นี่
อ่ะ
เรื่องการยื่นขออภัยโทษของทักษิณคือมีข่าวมาหลายวันแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่า
ค่ะ
ทักษิณเนี่ยมีการยื่นขออภัยโทษเป็นรายบุคคลจริง ยื่นเมื่อไหร่ยื่นตั้งแต่หลังเข้าเรือนจำ นะเอ่อคือมันมีข่าวลือว่าทักษิณเนี่ยเอ่อพอศาลตัดสินวันที่เก้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้จำคุกหนึ่งปีเนี่ย
ค่ะ
วันที่สิบ รุ่งขึ้นเลย
อืม
ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเลย แล้วก็ยื่นกับใครยื่นไปที่กระทรวงยุติธรรม จากนั้นยี่สิบสามกันยาหกแปดกระทรวงยุติธรรมตอนนั้นเนี่ยรัฐมนตรีชื่อว่า พันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็มีมติ ยกฎีกาคำร้องดังกล่าวพร้อมส่งเรื่องต่อไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าการพิจารณาดำเนินการเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่ครม.ชุดใหม่ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มรูปแบบหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเมื่อสิบเก้ากันยา
ค่ะ
และเข้าถวายสัตย์ยี่สิบสี่กันยา โดยจำแถลงการเนี่ยวันนี้นะครับ แหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงยุติธรรมนะครับบอกว่านายทักษิณเนี่ยมีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายจริง ภายหลังเข้ามาอยู่ในเรือนจำและเรื่องก็ผ่านกระทรวงยุติธรรมไปเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมีการชี้แจงว่าการขออภัยโทษเฉพาะรายเนี่ยถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังเด็ดขาดทุกรายที่จะมีการยื่นเรื่องทูลเกล้าถวายฎีกาเพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคล ซึ่ง ก็มีการยกตัวอย่างว่าอย่างกรณีของที่ผ่านมาเนี่ยนางนาทีรัชกิจประการอดีตสสพรรคภูมิใจไทยที่เมื่อครั้งอยู่ในเรือนจำก็ขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายเช่นเดียวกัน แต่
อืม
ในการยื่นทูลเกล้าถวายฎีกาเพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคลเขามีขั้นตอนคือหนึ่งผู้ต้องขังเด็ดขาดหรือผู้มีประโยชน์เช่นบิดามารดาคู่สมรสและบุตร ยื่นเรื่องผ่านเรือนจำทัณฑสถานจากนั้นเรือนจำเนี่ย ก็จะสอบ <coughs> สอบสวนเรื่องราวทูลเกล้ารวบรวมเอกสารและส่งต่อไปยังกรม เพื่อกรมประมวลข้อเท็จจริงและสรุปเรื่องประกอบการถวายความเห็นของรัฐมนตรีจากนั้น ก็จะถูกส่งไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและต่อด้วยสำนักงานองคมนตรีเมื่อผลฎีกาเป็นอย่างไรก็จะมีการแจ้งผลกลับมาอย่างเรือนจำต่อไป แหล่งข่าวบอกว่าการยื่นเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นเรือนจำกรมหรือกระทรวงยุติธรรม เมื่อได้รับเรื่องราวทูลเกล้าของผู้ต้องขังเด็ดขาดแล้วจะไม่สามารถเก็บคำร้องไว้ได้
อืม
ต้องมีการเสนอไปตามลำดับชั้นซึ่งความเห็นของชั้นต่างๆจะมีแค่เห็นควรอภัยโทษหรือโทษทัณฑ์ที่ได้รับเหมาะสมแล้ว แต่โดยหลักการแล้วเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษอย่างไรนั้นเป็นเรื่องของพระราชอำนาจที่ไม่อาจก้าวล่วงได้ ส่วนประเด็นที่มีข้อสงสัยว่าการขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะราย ผู้ต้องขังสามารถยื่นขอซ้ำได้อีกหรือไม่ เนื่องจากเมื่อครั้งที่นายทักษิณกลับเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปีหกหกก็เคยมีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายไปแล้วซึ่งจากโทษรวมแปดปีก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีก็มีการชี้แจงจากแหล่งข่าวว่า อาจเป็นความเข้าใจของผู้ต้องขังว่าตนได้รับโทษไปแล้วเพราะคือการรับโทษมาแล้วหนึ่งปีแม้ว่าจะเป็นการไปรักษาตัวนอกเรือนจำที่โรงพยาบาลตำรวจแต่ก็ไม่ได้มีการออกไปภายนอกสถานที่รักษาตัวแต่อย่างไร คราวนี้ล่าสุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็ได้มีคำพิพากษาว่าไม่ได้รับโทษจึงต้องบังคับโทษหนึ่งปีตรงนี้แหล่งข่าวบอกว่าเลยไม่ยังไม่ทราบรายละเอียดเนื้อหาว่ามีการยื่นทูลเกล้า ไปอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่ารายละเอียดเงื่อนไขของผู้ร้องอาจจะแตกต่างกันในแต่ละครั้งนะซึ่งถ้าดูจากประเด็นนี้ครับพี่ปองคุณผู้ชม
ค่ะ
แหล่งข่าวเขาบอกว่าเป็นความเข้าใจของทักษิณเองว่า
ค่ะ
ผมก็ได้รับโทษไปแล้วนี่ทักษิณจะมาเข้าใจเองได้ยังไงอ่ะไม่เข้าใจเหรอศาลเพิ่งบอกว่าคุณไม่ได้รับโทษจริงอ่ะ
อืม
เขาถึงตัดสินให้คุณต้องไปติดคุกหนึ่งปีไง
อืม
จะมาเข้าใจว่าติดคุกไปแล้ว
ค่ะ ไม่ได
ทำไมเข้าใจอะไรยากอ่ะ
้ ไม่ได้
เออ
เข้าใจยากมากตัดสินใจยากมาก